สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานในพิธีสมโภชการหุ้มทองยอดยอดฉัตรพระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์พุทธคยา สาธารณรัฐอินเดีย
วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐอินเดีย ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี สามสองเจ็ด เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานเมืองคยา รัฐพิหาร สาธารณรัฐอินเดีย นายบาลามูรูกันดี นายอำเภอเมืองคยา นายนิสารกุมารทิวารี ผู้กำกับการตำรวจเมืองคยา นายชลิตมานิตยกุล เอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลีและภริยา ผู้ช่วยทูตทหาร นายประสิทธิเดชวิชิตสรศาสตร์ กงสุลใหญ่ณเมืองกาลกัตตาและภริยา และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เมื่อมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมรอยัลเรสซิเดนซีที่รัฐบาลอินเดียจัดถวายเป็นที่ประทับ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพระมหาวิหารมหาโพธิ์ โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระพุทธเมตตา พระประธานองค์ใหญ่ปางมารวิชัย สร้างสมัยปาละ อายุราว หนึ่งพันสี่ร้อย ปี พระพุทธรูปองค์นี้สลักจากหินสีดำเคลือบทอง หน้าตักกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก แย้มพระโอษฐ์ เปี่ยมไปด้วยพระเมตตา ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ทรงวางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์และพระแท่นวัชรอาสน์พุทธบัลลังก์ ทรงผูกปลายผ้าที่ห่มรอบรั้วล้อมต้นพระศรีมหาโพธิ์ ทรงถวายเงินบำรุงวัดแด่ประธานสงฆ์ประจำวัดมหาโพธิ์ ต้นพระศรีมหาโพธิ์มีพระแท่นวัชรอาสน์พุทธบัลลังก์หรือรัตนบัลลังก์ขั้นอยู่ระหว่างกลางพระมหาเจดีย์กับต้นพระศรีมหาโพธิ์ ลำต้นพระศรีมหาโพธิ์ใหญ่ขนาด สามคนโอบ สูงประมาณ แปดสิบ ฟุต รัฐบาลอินเดียสร้างกำแพงกั้นล้อมรอบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม โอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานพิธีสมโภชการหุ้มทองคำยอดฉัตรพระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์พุทธคยา พระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของต้นพระศรีมหาโพธิ์สร้างขึ้นในสมัยคริสตศตวรรษที่สองหรือราวพุทธศตวรรษที่เจ็ดมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมทรงสอบขึ้นสูง ห้าสิบเอ็ด เมตร รอบฐานพระเจดีย์วัดได้ ห้าสิบแปด เมตร สามสิบหก เซนติเมตร มีพระเจดีย์ขนาดย่อมสี่องค์ตั้งอยู่ทั้งสี่มุม มีพระพุทธรูปและรูปพระโพธิสัตว์หินดำสลักเรียงรายเป็นระยะตามซุ้มที่สร้างไว้เฉพาะองค์ ภายในพระเจดีย์ใหญ่ประดิษฐานพระพุทธเมตตา เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คณะบุคคลฝ่ายไทยได้จัดตั้งโครงการหุ้มทองคำยอดฉัตรพระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์นำทองคำที่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคน้ำหนักรวมกว่า สองร้อยแปดสิบเก้า กิโลกรัม หุ้มยอดฉัตรเพื่อเชิญขึ้นประดิษฐานไว้บนยอดพระมหาเจดีย์ถวายเป็นพุทธบูชาในโอกาสเฉลิมฉลอง สองพันหกร้อย ปีพุทธชยันตี ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก จากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรบริเวณรอบพระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์และสถานที่สำคัญต่างๆ เช่นสระมุจลิน เป็นสระดินกว้าง หกสิบ เมตร ยาว เจ็ดสิบ เมตร สร้างขึ้นตามพุทธประวัติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาประทับเสวยวิมุตติสุขบริเวณสระมุจลิน กลางสระมีพระพุทธรูปปางนาคปรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานกังหันน้ำชัยพัฒนาสองเครื่องไปติดตั้งตามความประสงค์ของรัฐบาลอินเดีย เพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำในสระมุจลิน มูลนิธิพระดาบส มูลนิธิชัยพัฒนา สถานเอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลี และสถานกงสุลใหญ่ณเมืองกาลกัตตา รับสนองพระราชดำริจัดการติดตั้งเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในโอกาส สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันคุณภาพน้ำในสระดีขึ้น จำนวนปลาที่ตายลดลง ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปวัดไทยพุทธคยา ทอดพระเนตรสถานที่ก่อสร้างหอวิปัสสนาวีระภุชงค์รัฐบาลไทยร่วมกับมูลนิธิวีระภุชงค์และผู้มีจิตศรัทธาสร้างขึ้นทดแทนอาคารหลังเก่าที่ใช้งานมานานกว่า ห้าสิบ ปี ตามโครงการบูรณปฏิสังขรณ์วัดไทยพุทธคยา เพื่อเป็นอาคารเรียนของพระสงฆ์และสามเณร อาคารนี้มี สาม ชั้น ชั้นล่างเป็นห้องครัว ชั้นสองเป็นที่พักของพระสงฆ์ ส่วนชั้นสามเป็นห้องเรียน เมื่อทอดพระเนตรสถานที่ก่อสร้างแล้ว ทรงพระดำเนินไปที่ต้นโพทรงรดน้ำต้นโพที่ทรงปลูกไว้เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนวัดไทยพุทธคยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันมีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ทรงวางพานพุ่มและพวงมาลัย แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธธรรมิสรชมพูทีปนิวสุโขทัย พระประธานอุโบสถ จากนั้นทรงพระสุรายและทรงเจิมแผ่นทองจารึกหอวิปัสสนาวีระภุชงค์เพื่อเชิญไปประดิษฐานด้านหน้าอาคารเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ วัดไทยพุทธคยาตั้งอยู่บริเวณพุทธคยา สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย ด้วยเงินงบประมาณแผ่นดินของรัฐบาลไทย และศรัทธาของชาวไทย เป็นวัดไทยในพระบรมราชูปถัมภ์วัดแรกที่สร้างในต่างประเทศ วัดไทยพุทธคยาเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยในดินแดนพุทธภูมิ เป็นตัวแทนของชาวไทยและคณะสงฆ์ไทยในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับคืนสู่ดินแดนพุทธภูมิ คณะสงฆ์ไทยและรัฐบาลไทยได้ส่งพระสงฆ์ไทยชุดละห้ารูป เรียกว่าคณะปัญจวัคคีย์ไปปฏิบัติศาสนกิจในฐานะพระธรรมทูตประจำที่วัดไทยพุทธคยา ปัจจุบันเป็นชุดที่ห้า มีพระเทพโพธิวิเทศเป็นเจ้าอาวาสและหัวหน้าพระธรรมทูต โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองคยา รัฐพิหาร สาธารณรัฐอินเดีย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา เสด็จไปทรงยกฉัตรและทรงเจิมพระพุทธรัตนญาณวรรังสี ณ วัดสว่างศรีวิชัย จังหวัดขอนแก่น วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จไปยังวัดสว่างศรีวิชัย ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย แล้วทรงประเคนพัดรองที่ระลึกแด่พระสงฆ์จำนวนสิบรูป จากนั้นทรงพระสุราย ทรงเจิม และทรงปิดทองฉัตร แล้วทรงถือสายสูตร เชิญฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือพระพุทธรัตนญาณวรรังสี พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ชาวพนักงานลั่นฆ้องชัย ประโคมสังแตรดุริยางค์ ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังบริเวณหน้าองค์พระพุทธรัตนญาณวรรังสี ทรงเจิมบนผ้าทิพย์ พระพุทธรัตนญาณวรรังสี พระพุทธรัตนญาณวรรังสีนี้ เจ้าอาวาสวัดสว่างศรีวิชัยรูปปัจจุบัน ได้ร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันสร้างขึ้น โดยได้รับพระกรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานนามพระพุทธรูปดังกล่าว และมีพระเมตตาประทานอักษรพระนาม ยสส ประดิษฐานหน้าฐานผ้าทิพย์พระพุทธรูปด้วย มีขนาดหน้าตักกว้าง หก เมตร สูง สิบสาม เมตร เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย เพื่อเป็นที่สักการะและเป็นที่ตั้งมั่นแห่งพระพุทธศาสนา รวมถึงเพื่อถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในโอกาสทรงเจริญพระชนษาร้อยปี วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก สำหรับวัดสว่างศรีวิชัย สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันมีพระประหลัดวัฒนา ญาณวโรเป็นเจ้าอาวาส มีพระภิกษุและสามเณรรวมจำนวน สิบ รูป องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพานพุ่มดอกไม้ถวายสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ที่จังหวัดสมุทรสงคราม วันนี้เวลา สิบห้า นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์ องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยณ อุทยานพระบรมราชานุสาวรีย์ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เนื่องในวันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เสด็จพระราชสมภพ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสามร้อยสิบ มีพระนามเดิมว่าชิม เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กับสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทางด้านการป้องกันประเทศ การปกครอง ทรงทำนุบำรุงพระศาสนา และศิลปะวัฒนธรรม จนทรงได้รับการยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกจากองค์การยูเนสโก และทางราชการได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เป็นวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และให้มีการถวายสักการะณ อุทยานพระบรมราชานุสรณ์ สถานที่เสด็จพระราชสมภพเป็นประจำทุกปี
พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กับสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ณ นิวาสถาน ตำบลอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จึงได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สอง แห่งบรมราชจักรีวงศ์ ทรงประกอบพระราชกรณียกิจที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองแก่บ้านเมืองเป็นอเนกประการ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ถือได้ว่าเป็นยุคทองของวรรณคดี ทรงส่งเสริมงานศิลปะทุกประเภท พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในงานวรรณกรรมและบทละครเป็นอย่างยิ่ง โดยทรงพระราชนิพนธ์งานวรรณกรรมและบทละครต่างๆ ที่ทรงคุณค่าไว้จำนวนมาก อาทิ บทละครเรื่องอีเหนา รามเกียรติ์ คาวี ไกรทอง สังทอง เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนบางตอน และบทภาคโขนตอนเอราวัณและนางลอย บทพระราชนิพนธ์ต่างๆ นอกจากจะมีความไพเราะงดงามแล้ว ยังให้ความรู้ด้านการศึกษา ขนบธรรมเนียม ประเพณีและวัฒนธรรมด้วย เช่น ประเพณีโสกัน และประเพณีงานพระเมรุ ด้านการค้ากับต่างประเทศ ทรงส่งเสริมการค้ากับต่างประเทศ โดยทรงส่งเรือสำเภาไปค้าขายกับจีน เขมร ยวน มาลายู มีเรือสินค้าของหลวงเดินทางไปจีนเป็นประจำ รวมทั้งประเทศตะวันตกต่างๆ เช่น โปรตุเกสและอังกฤษ นำรายได้เข้าสู่ประเทศจำนวนมาก ในด้านการพระศาสนา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ฟื้นฟูประเพณีการจัดงานวันวิสาขบูชาขึ้น ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบ เป็นครั้งแรกในสมัยรัตนโกสินทร์สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน และให้มีการแก้ไขวิธีสอบพระปริยัติธรรม ซึ่งเดิมแบ่งเป็นสามขั้น คือปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก โดยให้กำหนดวิธีสอบเป็น เก้า ประโยค ผู้สอบได้ สาม ประโยคขึ้นไป นับว่าเป็นปริญญา ทั้งยังให้มีการสังคายนาบทสวดมนต์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ขณะพระชนมพรรษา ห้าสิบหก พรรษา ทรงครองสิริราชสมบัติเป็นเวลา สิบห้า ปี พระองค์มีพระราชโอรสและพระราชธิดา รวม เจ็ดสิบสาม พระองค์ ทั้งนี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณให้พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นบุคคลสำคัญของโลก ในอภิลักขิตสมัยครบรอบ สองร้อย ปี แห่งวันพระราชสมภพ นับว่าทรงเป็นคนไทยลำดับที่สาม ที่ได้รับการประกาศเกียรติคุณนี้
คณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาโครงการพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโครงการ นายพิรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนำคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาโครงการพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโครงการเพื่อให้การพัฒนาปรับปรุงขับเคลื่อนดำเนินไปด้วยความรวดเร็วและสามารถเปิดได้อย่างเป็นทางการให้ประชาชนชาวชุมพรและต่างจังหวัดได้ไปศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ในแต่ละด้านซึ่งประกอบด้วยสี่ด้านหลักคือด้านการบริหารจัดการน้ำด้านโครงการพระราชดำริด้านศูนย์การเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาและด้านนันทนาการ ที่ผ่านมาแนวทางการพัฒนาไม่เป็นไปในแนวทางเดียวกันการบริหารจัดการไม่ชัดเจนหลายหน่วยงานเข้าไปพัฒนาแบบต่างคนต่างทำทำให้การก่อสร้างไม่แล้วเสร็จมีการต่อเติมอยู่ตลอด ทั้งนี้หลังจากได้มีการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาโครงการพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริที่ประชุมมีมติให้จัดตั้งมูลนิธิโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริขึ้นเพื่อเป็นเจ้าภาพหลักในการบริหารจัดการให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันณ หาดทุ่งทะเลหมู่ที่สาม ตำบลเกาะกลาง อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ นายสุวัฒน์เทพอารักษ์ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.เป็นประธานปล่อยปูจำนวน ห้าแสน ตัว เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยมีนายกฤษ รังสิเสนา ณ อยุธยา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวรายงานเพื่อร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับป่าทุ่งทะเล ตำบลเกาะกลาง อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ เนื้อที่ประมาณ สี่พันสองร้อย ไร่ ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าไม้ สัตว์ป่าและสัตว์น้ำ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ตลอดจนรักษาไว้ซึ่งระบบนิเวศ นอกจากนี้เพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตพันธุ์ปูในแหล่งน้ำธรรมชาติทั้งยังเพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชน ชุมชน ประชาชน ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา อนุรักษ์ ป้องกัน รักษาพื้นที่ป่าทุ่งทะเล ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง ที่พระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครวันนี้ตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังได้ร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมพระศพด้วย โดยในเวลา สิบสี่นาฬิกา เทศบาลตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี เป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมพระศพ ทั้งนี้ทางวัดยังเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะพระศพได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สำหรับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพ สามารถโหลดแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดบวร ดอท คอม หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักอำนวยการงานพระศพ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง สองแปดศูนย์ เก้าห้าเจ็ดแปด ช่วงนี้ขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
การทำงานให้สำเร็จขึ้นอยู่กับความสามารถสองอย่างเป็นสำคัญ คือสามารถในการใช้วิชาความรู้อย่างหนึ่ง สามารถในการประสานสัมพันธ์กับผู้อื่นอีกอย่างหนึ่ง ทั้งสองประการนี้ต้องดำเนินคู่กันไป และจำเป็นต้องกระทำด้วยความสุจริตกาย สุจริตใจ ด้วยความคิดความเห็นที่เป็นอิสระปราศจากอคติ และด้วยความถูกต้องตามเหตุตามผลด้วย จึงจะช่วยให้งานบรรลุจุดหมายและประโยชน์ที่พึงประสงค์โดยครบถ้วนแท้จริง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ